สวัสดีครับ นี่คือญี่ปุ่นโชไกและผมนุครับจากฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ครั้งนี้ครับมีเรื่องมาเล่าเกี่ยวกับหิมะขาวๆที่หลายๆคนหลงไหลในความขาวสวยนุ่มนวลที่ดูแล้วสวยน่าถ่ายรูปที่ยังช่วยให้วิวเมืองวิวภูเขาดูสวยงาม ซึ่งในครั้งนี้ครับผมจะขอเล่าถึงหิมะในอีกมุมหนึ่งครับว่าที่ขาวสวยนุ่มนวลน่ากระโดดเข้าใส่นั้น ยังมีอีกมุมที่ต้องระวัง เพราะคุณอาจต้องเสียใจให้กับความขาวความสวยของหิมะก็เป็นได้ครับ เอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในช่วงวันที่ 10 มกราคม 2023 ครับ ตามรายงานข่าวครับว่ามีหิมะที่จะตกหนักในหลายพื้นที่ของเกาะฮอกไกโด ซึ่งจะทำให้การเดินทางภายในเกาะฮอกไกโดเกิดความล่าช้า จากปริมาณหิมะที่สะสมในหลายพื้นที่ รวมถึงการเดินทางในเมืองซัปโปโรก็เช่นกันครับ ก่อนหน้าวันที่ 10 มกราคมครับได้มีการเตือนภัยถึงหิมะที่ตกหนักมาก่อนแล้ว ให้ระมัดระวังเตรียมตัวเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เลวร้าย สำหรับการเตือนภัยอากาศล่วงหน้าแบบนี้นะครับ ถือเป็นเรื่องปกติของประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ ทั้งฝนตกพายุเข้าอากาศร้อนอากาศหนาว ก็มักจะมีการเตือนภัยออกมาแบบนี้ก่อนอยู่เสมอครับสำหรับผมเองนั้นตั้งใจว่าวันที่หิมะตกหนักจะไม่เดินทางไกลครับ เต็มที่ก็แค่หาของกินอร่อยๆในเมืองซัปโปโรที่ผมอยู่ก็เพียงพอแล้ว แต่ในขณะที่ผมกำลังเพลิดเพลินกับอาหารมื้อกลางวันครับ อยู่ๆครับมันก็มีโทรศัพท์จากคนที่รู้จักครับ มาขอความช่วยเหลือหารถไปรับกลุ่มคนไทยครับที่มาเที่ยวแล้วกำลังจะเดินทางกลับ แต่ยังไม่สามารถหารถออกจากบ้านพัก เพื่อเดินทางไปสนามบินได้ครับ ในเวลานั้นก็ราวๆบ่ายโมงแล้วครับหิมะเริ่มตกหนักแล้ว พร้อมกับมีประกาศว่าทางด่วนระหว่างเมืองซัปโปโรและโอตารุหยุดให้บริการชั่วคราวเนื่องจากสภาพอากาศและปริมาณหิมะที่สะสม และนั่นเองครับ เราเริ่มได้กลิ่นอายของความลำบากให้เราได้รับรู้กันแล้วครับ ด้วยความรู้สึกใจเขาใจเราครับมาต่างแดนเจอเหตุการณ์สภาพอากาศเลวร้ายแบบนี้คงจะรู้สึกแย่ไม่น้อย จึงตัดสินใจครับออกเดินทางมุ่งหน้าไปรับกลุ่มคนไทยที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่ทันทีครับ แต่ก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับเพราะคิดว่าไปคนเดียวคงไม่รอดแน่ๆหากรถเราไปติดเข้ากับหิมะแล้วก็มีคนช่วยขุดหิมะอีกคนก็ย่อมดีกว่าแน่นอนครับลืมบอกไปครับว่าสถานที่ที่ผมจะต้องไปนั้นชื่อเมืองว่าอาซาริครับเป็นเมืองเล็กๆอยู่ใกล้กับเมืองโอตารุเมืองท่องเที่ยวชื่อดังที่หลายๆคนรู้จักในสภาพการเดินทางปกติขับรถไปก็ใช้เวลาไม่เกิน1ชั่วโมงครับโดยทางด่วนเป็นเมืองที่อยู่ในเส้นทางที่ทางด่วนปิดบริการพอดีครับ ออกเดินทางจากตัวเมืองซัปโปโรครับแน่นอนครับอุปกรณ์ที่ติดตัวไปด้วยนั้นก็คือพลั่วเหล็กครับไว้ขุดหิมะไว้งัดน้ำแข็งและก็ที่ตักหิมะเตรียมตัวไปช่วยอย่างเต็มที่ว่าวันนี้ต้องไปส่งที่สนามบินและกลับบ้านได้อย่างแน่นอน สภาพเมืองซัปโปโรครับหิมะเริ่มสะสมและหนาขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็วทั้งทางเดินเท้าหรือรถวิ่งก็เริ่มที่จะมีผลกระทบจากปริมาณหิมะที่ตกลงมาแล้วในขณะนี้ครับ จากตรงนี้คงเห็นแล้วครับว่าทางด่วนปิดไปแล้วครับ ทางหลวงธรรมดายังคงไปได้แต่เสียเวลาหน่อยมุ่งหน้ากันต่อไปครับระหว่างทางมีหิมะตกหนักสะสมขึ้นเรื่อยๆพื้นถนนเริ่มไม่เห็นเส้นจราจรแล้วทำให้เราต้องระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นเพราะหิมะนุ่มๆนี้แหละครับทำให้รถของเราเสียทรงได้แบบว่าเริ่มวิ่งไม่ตรงต้องบังคับพวงมาลัยให้ดีครับพื้นถนนบางช่วงก็เป็นหลุมเป็นบ่อไม่ราบเรียบส่งผลต่อการวิ่งของรถอย่างเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับขับมาได้ครึ่งทางมาถึงย่านที่ชื่อว่าเซนิบาโกะรถเริ่มชะลอตัวจนกระทั่งหยุดสนิทครับแบบว่าไม่มีวี่แววจะขยับ เมื่อรถติดไปนานๆครับคนเรามันก็เริ่มอยากจะเข้าห้องน้ำกันบ้างแล้วสิครับแต่ก็ยังไม่ใช่ผมในตอนนี้มองไปที่รถที่อยู่รอบๆตัวเริ่มมีคนลงมาเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันกันบ้างแล้ว รถบัสท่องเที่ยวต่างชาติก็เช่นกันที่ไกด์ต้องพาลงไปขอเข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันแห่งนี้ครับผมเองนะครับขอชื่นชมพนักงานของปั๊มน้ำมันนี้ครับว่าใจดีมากๆครับแม้คนเหล่านั้นจะไม่ได้ใช้บริการเติมน้ำมันก็ตามยังรีบมาจัดคิวให้ทุกคนที่อยู่บนถนนตรงนั้นได้ใช้กันแหมใจดีจริงๆครับ ที่สุดแล้วครับผ่านไปราว2ชั่วโมงไม่มีวี่แววจะเป็นไปได้ที่ผมจะเดินทางไปถึงเมืองอาซาริ จนกระทั่งคนขับรถที่อยู่ในฝั่งตรงข้ามครับซึ่งเป็นเลนที่ขาเข้าเมืองซัปโปโรหลายๆคนพยายามเปิดกระจกพยายามสื่อสารกับคนขับที่อยู่ฝั่งเดียวกับผมครับว่าการจราจรตรงหน้าฝั่งของผมนั้นหยุดสนิทไม่ขยับแล้วมีรถติดหิมะอยู่หลายคันให้เลี้ยวกลับรถอย่าไปเลยทำให้ตอนนี้รถหลายคันเริ่มที่จะกลับรถมุ่งหน้ากลับเข้าสู่เมืองซัปโปโรครับส่วนตัวผมเองครับก็ต้องยอมจำนนให้กับปริมาณหิมะและสภาพอากาศในวันนั้นครับ จึงได้ติดต่อไปยังกลุ่มคนไทยที่ผมจะไปรับว่าตอนนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเดินทางไปยังเมืองอาซาริเพื่อจะเข้าไปรับปรากฏว่าความหวังกลับมาอีกครั้งครับเมื่อดูแผนที่ก็พบว่าหากเดินทางไปให้ถึงสถานีรถไฟ JR อาซาริได้แล้วก็สามารถเดินทางไปยังสนามบินนิวชิโตเซะได้เช่นกันครับเพราะในขณะนั้นรถไฟยังคงวิ่งอยู่แม้จะไม่ตรงเวลาและใช้เวลามากขึ้นกว่าปกติก็ตามและหากว่าไม่ใช่รถผมที่จะเข้าไปรับนั้นที่ดูน่าจะเป็นไปได้ก็คงจะเป็นแท็กซี่ครับ บริษัทแท็กซี่อยู่ใกล้ๆครับจึงรีบโทรติดต่อทันที ถามถึงความเป็นไปได้ที่จะเข้าไปรับและไปส่งที่สถานีรถไฟ JR ที่ใกล้ที่สุดครับ บริษัทแท็กซี่ครับยินยอมที่จะไปรับแต่ว่าขอเวลาสัก1ชั่วโมงครึ่งครับเพราะรถแท็กซี่ที่บริการอยู่ตอนนี้หลายๆคันเริ่มติดหิมะอยู่ ยังไม่สามารถขยับได้จึงต้องขอเวลาเคลียร์รถกันสักนิด ทุกนาทีมีค่าครับสำหรับคนไทยกลุ่มนี้ที่ต้องเดินทางต่อไปยังโตเกียวเพื่อกลับไทยในวันถัดไป ยิ่งไปกว่านั้นครับการไปถึงสนามบินล่าช้าเท่าไหร่ยิ่งทำให้เที่ยวบินที่มุ่งหน้าสู่โตเกียวก็ค่อยๆหมดไปเรื่อยๆความคิดที่จะเปลี่ยนเที่ยวบินนั้นก็คงยากขึ้นเพราะเที่ยวบินที่เป็นตัวเลือกก็จะค่อยๆหมดไปหมดไปจนไม่อาจจะมีเที่ยวบินที่ว่างพอให้เดินทางได้ในวันนั้นก็เป็นได้รถแท็กซี่จึงหมดสิทธิ์ไม่สามารถรอได้และต้องตัดตัวเลือกนี้ออกไป ความหวังกลับมาอีกครั้งครับหนึ่งในกลุ่มคนไทยกลุ่มนั้นครับมีเพื่อนคนไทยที่อาศัยอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นครับแล้วก็มีรถอยู่1คันแต่ว่าเจ้าของไม่กล้าขับออกมาครับ ซึ่งตอนนี้พูดคุยโทรศัพท์ได้ยินชัดเจนนะครับว่าฉันไม่เอาแล้วฉันไม่กล้าออกไป รถฉันไม่กล้าออกไปวิ่งบนถนนแบบนี้แน่นอนฉันกลัวที่จะขับ เหตุเพราะว่ารถคันนั้นเป็นรถที่ขับเคลื่อน2ล้อเจ้าของรถจึงไม่มั่นใจว่ารถจะวิ่งได้อย่างมั่นใจในสภาพถนนที่มีหิมะและน้ำแข็งมากมายแบบนั้น คืออย่างนี้ครับจะบอกว่ารถส่วนใหญ่ในฮอกไกโดครับจะเป็นรถที่ขับเคลื่อน4ล้อซึ่งแม้กระทั่งรถเก๋งหลายๆคันก็เป็นรถที่ขับเคลื่อน4ล้อเพราะถนนในฮอกไกโดในฤดูหนาวครับมีหิมะและน้ำแข็งเป็นเรื่องปกติการใช้รถที่ขับเคลื่อน4ล้อก็จะสร้างความมั่นใจในการขับได้ยิ่งขึ้นครับทั้งจะช่วยลดโอกาสการลื่นไถลรถติดหิมะรถติดน้ำแข็งหลุดโค้งไปได้มากขึ้นเช่นกันครับ กลุ่มคนไทยที่ติดอยู่ในบ้านพักที่เมืองอาซารินั้นก็สามารถออกจากบ้านพักมุ่งหน้าสู่สถานีรถไฟ JR ได้สำเร็จครับ คงเป็นเพราะสถานการณ์บังคับให้คนเจ้าของรถนั้นครับรวบรวมความกล้าและสติออกรถเพื่อไปรับและส่งไปยังสถานีรถไฟ JR ที่ใกล้ที่สุดจนได้ครับ ถึงแม้จะเป็นระยะทางที่ไม่ไกลมากแต่หากว่าเราไม่มั่นใจในรถที่เราขับนั้นมันก็เป็นอะไรที่น่ากลัวเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปเหตุการณ์เรื่องนี้กันดีกว่าครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจและน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเดินทางมาเที่ยวในฤดูหนาวในฮอกไกโดครับ ในช่วงเดือนธันวาครับถึงเดือนกุมภาโอกาสที่หิมะจะตกหนักและสะสมแล้วมีผลต่อการเดินทางท่องเที่ยวในเกาะฮอกไกโดนั้นมีความเป็นไปได้อย่างมากครับ แบบนี้จำเป็นครับที่จะต้องเช็คสภาพอากาศอยู่เสมอๆครับตลอดการเดินทาง เราจะได้ปรับเปลี่ยนแผนการเดินทางได้ หรือเผื่อเวลาการเดินทางได้ดียิ่งขึ้นครับ เช่นหลายคนอาจจะอยากเดินทางไปยังลานสกีครับเพื่อไปทำกิจกรรมหิมะสนุกๆ แต่ถ้าหากว่าวันนั้นเป็นวันที่หิมะตกหนักลมแรงกิจกรรมที่ลานสกีเหล่านั้น ก็ต้องหยุดบริการชั่วคราวครับเพื่อความปลอดภัยสำหรับคนที่เช่ารถขับในฤดูหนาวครับเลือกเอารุ่นรถที่ขับเคลื่อน4ล้อก็น่าจะช่วยให้การขับขี่มีความมั่นใจยิ่งขึ้นครับตอนที่เราเช่ารถนะครับมันจะมีอีกอย่างนึงครับจะมีการเลือกรูปแบบของประกันอยู่ใช่ไหมครับว่าจะใช้ประกันแบบไหนผมแนะนำว่าให้เลือกแบบ full cover ไปเลยครับที่จะคุ้มครองตัวเราและรถอย่างดีที่สุดหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด และยอมเสียเพิ่มอีกนิดครับ550 เยนกับบริการของ JAF หรือ JAF ครับที่หากรถเสียรถติดหิมะ ติดลมอะไรก็แล้วแต่จะมีบริการรถลากตลอด 24 ชั่วโมง เช่ารถนะครับอย่าลืมครับ full cover บวกกับ JAF Card นะครับเพื่อรับบริการรถลากหากเหตุการณ์ไม่คาดคิดสำหรับยางรถครับอันนี้ขาดไม่ได้จริงๆที่จะต้องบอกว่าต้องใช้ยางสำหรับฤดูหนาวเมื่อมีแผนการที่ต้องเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีหิมะตก อากาศหนาวเย็นเป็นน้ำแข็งเช่นตามภูเขาลานสกีเป็นต้นหากเป็นรถเช่าในฮอกไกโดครับก็จะเป็นยางสำหรับฤดูหนาวพร้อมมาจากร้านเช่ารถให้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าหากเป็นในพื้นที่อื่นๆอันนี้ต้องติดต่อสอบถามให้ดีก่อนนะครับเพราะยางธรรมดาวิ่งฤดูร้อนห้ามขับเข้าไปในพื้นที่ที่มีหิมะตกอย่างเช่นลานสกีเด็ดขาดนะครับมันลื่นและควบคุมรถไม่ได้อย่างแน่นอนครับ สุดท้ายครับหาข้อมูลก่อนเดินทางให้มากๆเตรียมแผนการเดินทางสำรองไว้ด้วยก็จะยิ่งดีเพื่อให้การเดินทางคุณสนุกและมีความสุขตลอดทริปให้สมกับที่ตั้งใจและเก็บเงินจัดเวลามาท่องเที่ยว เอาละครับยังไงอย่าลืมนะครับช่วงเดือนธันวาถึงเดือนกุมภาหรือฤดูหนาวในฮอกไกโดครับหิมะตกหนักอาจสร้างปัญหาให้กับคุณได้อย่าลืมเช็คสภาพอากาศก่อนเดินทางอยู่เสมอนะครับการเช่ารถนะครับอย่าลืมเลือกประกันแบบ Full Cover และ JAF Card เพื่อรับบริการรถลากตลอด 24 ชั่วโมงหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดวิ่งรถในฤดูหนาวอย่าลืมนะครับว่าหากไปในพื้นที่ที่มีหิมะอากาศหนาวเย็นต้องเป็นยางฤดูหนาวเท่านั้นอันนี้ต้องเน้นย้ำและยืนยันกับบริษัทรถเช่าด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวในครั้งนี้ครับคงจะพอเป็นประโยชน์ให้ทุกคนได้ระมัดระวังในการเดินทางได้มากยิ่งขึ้นมีอะไรอยากสอบถามหรืออยากจะให้พาไปดูอะไรลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ